หยกท้อ
อ้าวเอสเนี่ยนะ
เดี๋ยวเจอ บางวันท้อ
ICMAX ไง
อ๋อเออ ICMAX
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอสามรอบแล้วกูเจอสามรอบแล้ว
สี่แปดตัว
แตกเลย
ตัว
เนี่ยมันมาเนี่ยใช่มันเนี่ยหรือว่า
ข้างสี่
มาไหน
มึงจะเอากับมันเหรอ มึงกล้าเหรอ
ข้างหน้าตีหนึ่งข้างหลังตีหนึ่ง
ดาวหนึ่ง โอ้ยิงหยกตัวคอได้ฮัลโหล
เอ้ย
อยู่ไหน
เอ้ย
ตัวข้างบนตัวหนึ่ง
บนไหนอะ
เฮ้ยทำเลยเนี่ยไอซีแม็กเนี่ย
ยิงมาตัวหนึ่ง
เอาดิเอาดิเอาดิเอา ICMAX เลย
เมื่อกี้ยิงมาเป็นหน่อยหนึ่งอยู่ในบ้านนี่แหละ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ ฝั่ง บ้านฟางอ่ะ เมื่อกี้ ใช่ที่พระอาทิตย์อยู่ข้างล่างพระอาทิตย์แหละ ใต้พระอาทิตย์แหละ
ใจเย็นนะ
มันยังอยู่บนบ้านนี้ไหม
ใช่ใช่อยู่ดักอยู่
ถ้ากูกระโดดยางได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว ดาว เฮ้ย ICMAX อะยิงได้วะ
เอ้ยไอซีแม็ก
ใช่ถ้ากลับ
จานนั้นเนี่ยคิวเดสอัตรามันเยอะเกิน
ถ้าจะ ไม่ถ้าจะไปรีก็ไปรีพวกดูโอทีมหรือไม่ก็โซโล่อย่างเงี้ยแล้วเวลากลับ
ใช่ ไปโซโล่ดีกว่าไปรีโซโล่ดีกว่า
ไม่ ไม่ถ้ากลับมาเล่นทีมสี่มันจะ
โซโล่ โซโล่
bug เหมือนเดิม
เฮ้ยพี่เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เยอะนะเนี่ย
เดี๋ ยวผมรอเปิดท็อปตอนท้ายก็ได้ไอซีซั่น
ใช่ก็ดันเป็นผีไปก่อนแหละ
เหลือ 8,000 8 9,000 แต้ม
ก็แบบคอยแวบๆเปิด
เองงาน
คอยแวบๆมาเปิดให้เห็นก็ได้ เท่ดี
บังตะโขบ บังตะโขบ
เหี้ยเกาะไม่ drop
มันบังสะโขบอ่ะจบเลย
อาร์ดออกเลย
ไปหลอดวะ
เนี่ยผมขึ้นบ้านมันยิงผมตาย
ออกได้ออกได้
โลขวามือพี่
มีเหรอหน้าพี่อะนะ
มีตัวนึงมีตัวนึงตัวผู้หญิง
ประมาณไหน
มันวิ่งวนอยู่กับพี่ด้วยน่ะ
พี่ไม่มีเกาะวะ
ให้ไปช่วยวะให้ไปช่วยวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ก็คือบนบ้านหลังคาเหรอ โอ้ยเสียดาย
โอ้โหมันขึ้นหลังคา คุณเอพีของแต่ง
พี่นึกว่ามันอยู่ตรงระเบียงเฮีย อาร์ตเยอะนะ ตัดไปได้แค่ตัวเดียวด้วย
พี่ต้องออกจากตรงเนี้ยพี่ต้องออกจากตรงเนี้ย
ไปนั่งไหน ไปเล่นไหนอะ
อยู่บ้านรั่ว ที่เขา ลงมาอันนี้ละ
ไม่ให้นี่ไปเล่นไหน
ไม่ใช่มันไปเปิด stream ดูนะ
ลงโพก็ได้อาร์ตออกจากตรงนี้ก่อนมัน M14 นะระวังเผื่อมันตามยาว
เปิด stream นี่บันเทิงเลยอะ
เมื่อกี้ลงมาควักปืนไม่ทันใช่ปะที่เรา
ผมได้ปืนแล้ว แต่มัน scope bug พี่ผมวิ่งขึ้นบ้านแล้วอะผมยังโดน
ควักทันพี่แต่ skin ปืนผมลั่นโคตรช้าแม่ง
เล่นเล่นไหนเล่นไหนบอกมา
อืม
แล้วแต่พี่อะ เอาตัวนะ ถ้าเมื่อกี้มันไม่ bug scope ผมอะผมรอด เอาตัวนะ ถ้าเมื่อกี้มันไม่ bug scope ผมอะผมรอด